10 เมืองสวยวิวหลักล้านอลังการสุดๆ 1 แบม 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 เมืองท่องเที่ยวชื่อดังของแคนาดา ที่มีแลนด์มาร์คสำคัญคือ เทือกเขาร็อกกี้ คานาเดียนร็อกกี้ ในเขตอุทยานแห่งชาติแบม แบมเนชั่นแนลพาร์ค ซึ่งเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวที่มีวิวทิวทัศน์สวยงาม สมดังสมญานามว่า อัญมณีแห่งเทือกเขาร็อกกี้ และยังมีสกีรีสอร์ทหลายแห่งให้มาเที่ยวกันในฤดูหนาว ภายในเมืองเล็กๆในหุบเขาแห่งนี้เต็มไปด้วยอาคารเก่าแก่ มีร้านขายของที่ระลึกและร้านค้าต่างๆมากมายให้เที่ยวชม 2 โคเปนเฮเกน โคเปนเฮเกน เมืองท่าและเมืองหลวงของเดนมาร์ก และเป็นเมืองขนาดใหญ่ที่สุดในแถบสแกนดิเนเวีย ที่ยังคงรักษากลิ่นอายมนต์เสน่ห์ของโลกยุคเก่าไว้ได้อย่างน่าทึ่ง มีจุดปักหมุดเด่นๆอย่างท่าเรือนูฮาว NYHAVEN ท่าเรือเก่าที่มีบรรยากาศคึกคักสุดๆ มีย่านช้อปปิ้งละลายซับที่ถนนสตรอย สโตรเย่สตรีท และยังมีสวนสนุกทิโวลี ติโวลีการ์เด้น ที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกให้เที่ยวชมถ่ายรูปสวยๆด้วย 3 นีส ไนท์ เมืองตากอากาศชื่อดังของฝรั่งเศส ที่มีชายหาดพรอมานาดเดซองเกล พรอมเมเนต DES อังไล เป็นแลนด์มาร์คการเที่ยวชมเมืองมีให้เลือกทั้งนั่งรถรางเที่ยวหรือปั่นจักรยานชมวิว จุดเริ่มต้นอยู่ที่ถนนเดสซองไกร พรอมเมเนต DES อังไล ถนนเลียบชายหาดชื่อดังของเมือง ผ่านเมืองเก่าท่าเรือยอชต์แวะจุดชมวิวคาสเซิลฮิล แคสเซิลฮิล ชมเมืองในมุมสูงแบบ 180 องศา 4 ไฮเดนเบิร์ก ไฮเดลแบร์ก หนึ่งเมืองสวยวิวหลักล้านของเยอรมนี ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเนคคา เนการิเวอร์ ในหุบเขาโอเดนวาว โอเดนวาววันเล่ แคว้นบาเดนเวอร์เทมแบร์ก บาเดนดับเบิลยูเทมเบิร์ก เป็นเมืองเก่าแก่ที่สวยงามด้วยอาคารสถาปัตยกรรม ที่เที่ยวไฮไลท์คือ ปราสาทไฮเดลเบิร์ก ไฮเดลแบร์ก แคสเซิล ปราสาทแสนสวยริมแม่น้ำ และยังมีที่เที่ยวสวยๆให้เยี่ยมชมและเก็บภาพประทับใจเพียบ 5 เอีย โอเอีย เมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมหน้าผาบนเกาะซานโตรินี ประเทศกรีซที่มีภาพวิวมุมกว้างของอาคารบ้านเรือนสถาปัตยกรรมไซคลาดิกสีขาวสะอาด และหลังคาทรงโค้งตัดกับภาพวิวทะเลสีฟ้าคราม พระอาทิตย์ตกในเอียเป็นสิ่งที่สวยงามระดับตำนาน ในหมู่บ้านเอีย โอเอียวิลเลจ ยังมีตรอกซอกซอยให้เดินเล่นโดยรอบยังมีคาเฟ่ cool ๆร้านอาหารชิคๆโบสถ์สวยๆและร้านขายของที่ระลึกให้เพลิดเพลินอีกด้วย 6 เรกยาวิก เรจาวิก เรกยาวิก เป็นเมืองหลวงของไอซ์แลนด์ที่ตั้งอยู่ใกล้กับขั้วโลกเหนือมากที่สุดในโลก มีที่เที่ยวสวยๆวิวหลักล้านให้ได้ไปเช็คอินอย่างเช่น โบสถ์ฮาวกรีเมยา ฮาวกริมสเกิร์คา โบสถ์ทรงสูงที่มียอดหอระฆัง เบลทาวเวอร์ เป็นจุดชมวิวเมืองสุดอลังการ ฮาปาคอนเสิร์ตฮอลล์ ฮาปาคอนเสิร์ตฮอลล์ ศูนย์ประชุมสุดเดินและประติมากรรม ซันโวยาด ซันโวยาเช่ จุดถ่ายรูปสุดฮิตริมทะเล7 เวนิส เวนิเซ่ เมืองแห่งสายน้ำของอิตาลีได้รับการขนานนามว่า ไข่มุกแห่งท้องทะเลเอเดรียติก Pearl of the Adriatic Sea เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่โรแมนติกที่สุดในโลก มีสถาปัตยกรรมอันคลาสสิก มีเอกลักษณ์และเสน่ห์ที่ไม่เหมือนเมืองไหนไหนในโลกนี้มีที่เที่ยวต่างๆให้นักท่องเที่ยวที่จองตั๋วเครื่องบินไปอิตาลีได้แวะเวียนไปชื่นชมไม่ว่าจะเป็นโบสถ์หอระฆังโรงอุปราการหรือพระราชวัง8อัมสเตอร์ดัม อัมสเตอร์ดัม หนึ่งในเมืองสวยวิวหลักล้านแห่งนี้เป็นเมืองหลวงของเนเธอร์แลนด์ มีชื่อเสียงในเรื่องของลำคลองและบ้านเรือนทรงหน้าจั่วหลากสีสัน มีที่เที่ยวสวยๆอย่างเช่น ดัมสแควร์ แดมสแควร์ จัตุรัสกลางเมืองอันแสนคึกคัก พระราชวังหลวงอัมสเตอร์ดัม Royal Palace of Amsterdam แลนด์มาร์คสำคัญของอัมสเตอร์ดัม และตลาดดอกไม้บลูเมนมาร์ค บลูเมนมาร์เก็ต ตลาดดอกไม้ลอยน้ำแห่งเดียวในโลก 9 มาดริด มาดริด เมืองหลวงมากเสน่ห์สมญา ราชินีแห่งสเปน มีแลนด์มาร์คสำคัญคือ พลาซ่ามายอ พลาซ่ามาเยอร์ จัตุรัสหลักของเมืองที่มีสถานที่ท่องเที่ยวรายล้อมรอบด้าน อย่างเช่น พระราชวังหลวงแห่งกรุงมาดริด Royal Palace of Madrid ที่แสนสวยงามตระการตา สวนสาธารณะเรติโร เอลเรติโรพาร์ค อดีตอุทยานของราชวงศ์สเปน ราชวงศ์ที่มีมุมสวยๆให้นักท่องเที่ยวที่จองตั๋วเครื่องบินไปสเปนได้ถ่ายรูปเยอะเพียบ10 ซูริก ซูริก เมืองสวยวิวหลักล้านลำดับสุดท้าย ซูริก เป็นเมืองใหญ่ที่สุดของสวิตเซอร์แลนด์ มีที่เที่ยวสวยๆให้ปักหมุดเยี่ยมชมมากมาย มีไฮไลท์คือ ทะเลสาบซูริก Lake Zurich ที่มีทิวทัศน์ของเทือกเขาแอลป์เป็นฉากหลัง และมีน้ำตกไร Rhine Waterfall น้ำตกขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรปให้ชมความงาม ใกล้ๆกับตัวน้ำตกมีปราสาทยุคกลาง ปราสาทเลาเฟิน ลอเฟน ให้ถ่ายรูปสวยๆอีกด้วย